มาดูกันครับ งัวพร้อมงัวพร้อมคนพร้อม ราคาอยู่ตัวแดงราคาอยู่ตัวแดง แดงต่อนะแดงต่อนะ เอางัวต่อหัวตะเขาแล้วครับงัวต่อหัวตะเขาได้เสีย ดำเคยแพ้นะไอ้แดงทิ่มไป แดงทิ่มเฮ้ยดำถอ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 ยแดงทิ่มไป แดงทิ่มหน้าดีนะหัวหางนะครับหัวหางแดงทิ่มหน้าดีนะ ไอ้แดงทิ่มไป เฮ้ยเฮ้ยไอ้ดำมาจะได้ ตัวดำมาได้เฮ้ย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 ดำจะเดินดำจะเดินดำจะเดิน ดำมีเดินดำมีเดิน สองไม้ครับสองไม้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  แดงทิ่มไปแดงนี่มีถอยแทงนะไอ้ดำ โดนทิ่มหน้านี่มียุดยุดถอยถอยนะครับ เฮ้ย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  ไอ้ดำมาจะได้ ยังอยู่สองไม้นะครับยังอยู่สองไม้นะ เฮ้ยออกมาจากดินอยู่เลยตัวดำนี่ ขุนแผนยาวๆครับโอเคครับจัดไปครับ สองไม้ครับกรรมการเป่าสองไม้สองไม้ กติกาใหม่นะครับกติกา คนปล่อยงัวเท่านั้นนะครับที่มีสิทธิ์เกียรตินะ อย่างวันนั้น ที่ยังไม่ก็โดนโดนปรับก้านไปนะครับ แต่ว่ามันก็มาสู้แล้วแหละ <laughs> ต้องคนปล่อยงัวเท่านั้นนะครับที่มีสิทธิ์เกียรตินะเริ่มบังคับใจกันวันนี้เป็นต้นไปนะครับ คนปล่อยงัวใส่เสื้อกั๊กเท่านั้นนะครับที่สามารถเข้าไปเกียรติได้ แกว่าสลดสลัมไฟลูกที่ไหนมาหัวมามาเกียรตินะครับมาได้นะโดนปรับแพ้ได้นะครับ แพ้กติกานะครับแพ้กติกา งัวยังไม่ได้ไม่เดียวนะครับ ยังอยู่สองไม้นะงัวอยู่สองไม้นะครับ ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง เจ็ดสิบห้าคนดูสวัสดีครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามช่องมาตัวนะ เซียนสนามไลฟ์ วี หนึ่งนะครับเซียนสนามไลฟ์ วี หนึ่งแดงนี้ไป ต่อหัวต่อเขานะต่อหัวต่อแดงนี้ไป แดงเกียร์ไปดำนี้มาดำนี้ไป แดงนี้ไป เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสู้แล้วสู้แล้วเอาดำเขาว่าจนดีนะ ดำดิดๆนะครับ เวียงเวียงมาตัวดำไอ้ดำนี่ไป เขาดีกว่านะตัวดำเขาดีกว่าเขาอยู่ไหนนะครับ ราคาดันรองราคาดันรองราคาดันรอง ราคาดันรองราคาดันรอง ไอ้แดงนี่ไปไอ้ดำโคมไปแดงวินไป แดงนี่ไป ดำนี่มา เฮ้ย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 ราคาดันลองราคาดันลองราคาดันลอง ตัวแดงมีอาการเหมือนกันเอ้ยแดงหน่อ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 ย ตัวดำเคยแพ้นะสมาชิกนะตัวดำเคยแพ้ตัวแดงไม่เคยแพ้นะครับแต่ว่า มีอากาศนะโดนไปยอดแล้วมีอากาศเฮ้ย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  ไอแดงว่าจะได้ แดงว่าเพ้อสมาชิก บังได้บังนะบังได้บังนะ ราคาดันลองราคาดันลองราคาดันลอง <laughs> ราคาดันลองราคาดันลอง เฮ้ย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  หัวเจ้าเจ้าไอ้เนอไฟติดง่ายนะครับ ตัวรองยังมากอ หัวแรกแดงต่อนะ ตอนนี้ราคาเป็นเบียดแล้วครับราคาดันรองขึ้นมานะ ยังอยู่สองไม้นะครับหัวยังอยู่สองไม้นะ บนรอบนี้เรียกร้องนะเรียกร้องนะ
เรื่อยๆไปก่อนมันแก้เรื่อยๆไป
ตัวดำเห็นว่าเข่าถึงก้อนนะเข่าถึงก้อนนะตัวดำนะเข่าอยู่ในนะ อะไรอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ
ก็จะได้มันก็ได้เรือได้ได้เรืองัว อ่าฮะ อืม
อ๋อพี่แม็ก
ตัวนี้ตัวเดินใช่ไหม
พี่แม็ก พี่แม็กแม่สอดนะ
แต่แต่คนแม่ทอดหรอก
เฮ้ยเฮ้ยแดงนี่มา ดำบอกปวดไอ้แดงนี่ไปแดงนี่ถอยถอยแทงนะถอยแทงนะ ตัวดำก็ตั้งชนนะครับ ตั้งเดียนไอ้แดงทิ่มไปแดงทิ่มไปไอ้โดดใส่ยงยงเลยสมาชิก เอ้ยเอ้ยเข้าไปแทงตัวเก่าก็เข่าตัวดำถึงก่อนนะ ตัวแดงนี่เข่ามันกว้างนะครับเข่ามันกว้างนะ
ครับไม่ได้เยอะ เออไม่ไม่ไม่ติดได้ทีเดียว
สองไม้ครับงออยู่สองไม้งออยู่สองไม้ สองไม้ครับสองไม้สองไม้สองไม้ เดินเวียนครับตัวดำ เขาดีเขาอยู่ในนะตัวดำนะ หกนาทีครับหกนาที เมนมาทักทายกันได้นะสมาชิกนะเก้าสิบคนดูครับผมสวัสดีครับ สองไม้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  แดงต่อหน้าแดงต่อหน้าแดงต่อ
ดูรักบาเป็นตัวแต่ว่าตัวตัวไอ้ห้าตัวอย่างเดียวเลย ตั้งวันตั้งจนโจได้เลย
ตัวแดงนี่โดนทิ่มหน้ามีอาการเหมือนกันนะครับมีอาการนะ คำแดงติดแล้วครับคำแดงติดละ
ไปเลย มาเสียหน้าเลยไล่เบา
ดำเคยแพ้นะเห็นว่านะดำเคยแพ้มาสองข้างนะไอ้แดงที่ไปแดงแบบเคยแพ้นะสมาชิกนะ ดำเต้นเต้นออกมาครับดำเต้นเต้นออกมาถ้าตั้งชนแล้วสู้ได้นะตัวดำนะ
ไม่ไม่เดินอย่างเดียวไม่ตั้งจนนะ เดินตรงนี้โต๊ะอย่างเดียว
แดงเดินเข้าไปหาครับ แดงตอยเข้าไปหา แดงต่อนะแดงต่อนะ
เดินหลัง
เอ้ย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  แดงต่อนะแดงต่อนะ
ต้องให้พวกเก็บสั่งไฟเราไปเลยเลย
โอ้อยู่สองไม้นะครับโอ้อยู่สองไม้
เห็นไหมได้รุ่นนักที
วันนี้ให้อยู่กันที่สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงนะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
ต้องเรียนครับ เราอยู่ตรงตรง
ทั้งหมดทั้งวันมีสิบคู่ชนนะ สิบคู่ชน
เออตรงนี้ทำคุณก็เลยเลยได้ดัง ก็เลยว่า ช่วงก็ในที่เราเราก็ที่ ก็ที่ที่เราได้
ดำเนี่ยหาตังค์กลับบ้านนะครับตัวดำนี่
เปิดลมเลย อ่าเปิดที่บ้านนี่ เออเปิด
ฝ่ายแดงเข้าไปค้ำครับดำกับอีเดินนะดำกับอีเดินนะ
ตกตกมาเดียว
อ่า แดงได้มาเดียวครับแดงได้มาเดียว แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
โตไปจนมันเรื่องมันกี่ที่ว่าไป
ยังมาต่อหัวอ้าวต่อหัวต่อเขาครับต่อหัวต่อเขาเอ้ยดำนี้ไปแดงเข้าไป แดงจี้ไปจะไป เฮ้ยแดงนี่ไป มีมาหน้ามาหลังนะครับตัวแดงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จบแล้วกันจบแล้วกันจบแล้วกันเฮ้ยแดงนี่ไป เอานะเอานะทำไมเอ้ยดำนี่ไปดำคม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  ไอ้ดำคมไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแน่มานอนเด้อมาแน่มานอนเด้อหัวโจรนี่ก็ได้ ดำที่มาดำที่มา เอาแล้วสมาชิกเอาแล้วดำดำตัวทำนะครับดำเป็นตัวทำแดงนี่ไป ดำทำดีนะครับจังหวะนี้ดำทำดีนะ ดำถือเขาเข็นไปครับดำถือเขาดำนี่ไปแดงนี่ไปเอ้ย ไอ้แดงที่ไปติดนะครับติดนะแป๊บเลยนะกี้นะ ติดหนังนะครับติดหนังนะ ไอ้ดำมาจะได้ไอ้แดงนี่ไปเอ้ยไอ้แดงนี่ไปดำดอยดำดอย แดงนี่ไปไอ้แดงนี่ไป เฮ้ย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 ดำหน่อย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 แดงนี่ไป แดงนิ่มแดงนิ่ม แดงนิ่มไป แดงเดินบทอาถรรพ์เลยครับ
สกัด
หืม
ข้าวเหนียว สวยแล้ว
ราคาขึ้นมาเบียดเบียดนะครับราคาขึ้นมาเบียดนะมือดำมือแดงนะมือดำมือแดงนะ เฮ้ยดำถอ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 ย แต่ว่าถ้าตั้งชนดีๆสู้ได้นะตัวดำนะตัวแดงถ้าโดนปลายยอดก็มีอาการนะครับ โคนเข่าตัวดำนี่เริ่มมีน้ำแดงไหลนะครับแดงนี่ว้าไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปดำวิ่งดำวิ่งดำวิ่ง เกียรติฝ่ายดำเกียรติฝ่ายดำแดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว โอ้ เจ็บนะครับเจ็บนะโดน ทิ่มติดเลยนะครับเมื่อกี้ทิ่มติดเลยนะ น้ำแดงเต็มคอแล้วครับ แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว นี่เดี๋ยวถ่ายข้างรั่วครับพอนี่ข้างรั่วนี่ข้างรั่วนี่ รั่ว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  หัวรั่วหัวรั่วหัวรั่ว โอ้ เจ็บนะสมาชิกนะ โอ้ น้ำแดง พอเปื่อยแล้วครับ ตัวแดงกับทิมดีนะทิมมีทิมแม่นนะ บ่น่าจะมีปัญหานะครับบ่น่าจะมีปัญหา ดำรอชูนะแดงรอชูนะแดงรอชูนะ น่าจะ บ่มีปัญหาครับน่าจะบ่มีปัญหา เออสมาชิกเออ แผล น่าจะลึกนะครับ อ่าแดงชนะนะครับแดงชนะเลยแดงชนะเลย สิบสี่นาทีครับฝ่ายแดงนะแดงงามฟ้าคำรามนะครับเป็นฝ่ายชนะนะหรือว่าไอ้ขุนแผนนะครับค่ายโคสอประสิทธิ์ สิบสี่นาทีครับ แดงงามฟ้าคำรามครับในขุนแผน ค่ายโคสอประสิทธิ์นะครับเป็นฝ่ายชนะ ยินดีกับฝ่ายแดงนะครับ